หนุ่มผมสีทองในตอนที่แล้ว เขาคือใคร ชายผู้นี้คือคาร์เตอร์ ครอบครัวคาร์เตอร์เทอร์เนอร์เป็นครอบครัวเล็กๆ ที่อบอุ่นและเต็มไปด้วยความรัก ประกอบไปด้วย มิก ผู้เป็นพ่อ ซึ่งทำงานเป็นนักกีฬาทีมชาติที่มุ่งมั่นในอาชีพและครอบครัว และเลยา แม่ผู้เป็นที่ปรึกษาด้านความรัก ด้วยความเข้าใจลึกซึ้งในเรื่องของความสัมพันธ์ เธอไม่เพียงแค่ช่วยเหลือคู่รักมากมายให้ผ่านพ้นปัญหาไปได้ แต่เธอยังนำความรู้นั้นมาใช้ในครอบครัวของตัวเองอย่างชาญฉลาด ทั้งเลยาและมิก ทั้งสองช่วยกันสร้างครอบครัวที่เต็มไปด้วยความไว้ใจและความสุขให้กับลูกชายเพียงคนเดียวของพวกเขา นั่นก็คือ คาร์เตอร์ คาร์เตอร์ เด็กหนุ่มอายุ สิบเก้า ปี ผู้ที่กำลังอยู่ในวัยหัวเลี้ยวหัวต่อของชีวิต แม้ว่าเขาจะยังเรียนอยู่ในระดับมัธยมปลาย เพราะต้องหยุดเรียนไปหนึ่งปี เนื่องจากครอบครัวประสบปัญหาทางการเงิน แต่เขาไม่เคยยอมแพ้ต่ออุปสรรค ด้วยการสนับสนุนที่ดีจากพ่อแม่ คาร์เตอร์เติบโตมาเป็นคนที่มีความคิดบวก และมุ่งมั่นในเป้าหมายของตัวเอง แม้ว่าครอบครัวนี้จะไม่ได้ร่ำรวยหรือมีทรัพย์สินมากมาย แต่พวกเขากลับเป็นตัวอย่างที่ดีของการเลี้ยงลูกให้มีคุณภาพ มิกและเลยา มีวิธีเลี้ยงลูกที่แตกต่างจากครอบครัวอื่นๆ โดยเฉพาะครอบครัวของเจมี่ ครอบครัวคาร์เตอร์ไม่เคยกดดัน จับผิด หรือแสดงความไม่ไว้ใจในตัวลูกเลย พวกเขาเลือกที่จะเลี้ยงดูคาร์เตอร์เหมือนเพื่อนที่พร้อมพูดคุย รับฟัง และให้คำปรึกษาในทุกสถานการณ์ วิธีการเลี้ยงดูนี้ไม่เพียงทำให้คาร์เตอร์เติบโตมาเป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง แต่ยังทำให้เขาเป็นเด็กหนุ่มที่มีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับพ่อแม่ เมื่อเปรียบเทียบกับครอบครัวของเจมี่ ซึ่งค่อนข้างเคร่งครัดและมีความคาดหวังสูงในตัวลูก คาร์เตอร์โชคดีที่เติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่ให้ความสำคัญกับความเข้าใจและความเชื่อมั่น ครอบครัวของเขาจึงเป็นภาพสะท้อนของคำว่าบ้านที่แท้จริง บ้านที่ไม่ได้สร้างขึ้นจากความสมบูรณ์แบบทางวัตถุ แต่สร้างขึ้นด้วยความรัก ความอบอุ่น และความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นในหัวใจ ทุกครั้งที่คาร์เตอร์มีปัญหา พวกเขามักจะปรึกษากันภายในครอบครัว ในทุกๆวันหยุดสุดสัปดาห์ หรือในช่วงเวลาพักผ่อนที่หาได้ พ่อและแม่ของคาร์เตอร์มักจะจัดกิจกรรมเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและความสุขแบบครอบครัวเสมอ พวกเขามักเริ่มต้นวันด้วยการไปสวนชุมชนใกล้บ้าน ซึ่งเป็นที่ที่เต็มไปด้วยต้นไม้เขียวขจี มีเสียงนกร้อง และบรรยากาศที่ชวนทำให้ทุกคนรู้สึกสดชื่น เลยา ผู้เป็นแม่มักจะชอบนั่งเล่นหมากรุกที่โต๊ะ ในขณะที่คาร์เตอร์กับพ่อของเขาอย่างมิกมักจะชอบออกกำลังกายด้วยกัน ด้วยความที่คาร์เตอร์นั้นเขาเป็นหนุ่มฮอตและเป็นดาวโรงเรียน เขามักจะมีสาวๆเข้ามาพูดคุยและอยากทำความรู้จักกับเขาเสมอ คาร์เตอร์ทักทายทุกคนโดยที่เขาไม่ปฏิเสธใครเลย ใครที่เข้ามาทักทายเขา เขามักจะตอบด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล กิจกรรมช่วงเช้า พวกเขาก็จะทำกิจกรรมในสวนแห่งนี้ หลังจากนั้นผู้เป็นแม่ก็มักจะมาสอบถามว่าวันนี้เราจะไปไหนกันต่อดี พวกเขาตัดสินใจได้ว่าเราจะไปร้านอาหารประจำเป็นร้านนั่งเล่น และมีเครื่องดนตรีให้เล่นมากมาย เมื่อมาถึงร้าน ร้านแห่งนี้เป็นร้านที่ดูเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยเสน่ห์เฉพาะตัว ร้านนี้มีทั้งเปียโนตัวเก่าที่มุมหนึ่งของร้าน และบรรยากาศที่อบอุ่นจากเสียงเพลงเบาๆ ที่เจ้าของร้านเปิดคลอทิ้งไว้ เมื่อเข้าสู่ร้าน มิกก็จะเดินตรงไปที่เปียโนตัวนั้นโดยไม่รีรอ ส่วนคาร์เตอร์ที่คุ้นชินกับบทบาทของตัวเอง ก็มักจะนั่งลงบนเก้าอี้ใกล้ๆ คาร์เตอร์มาที่จุดประจำของตัวเอง ทั้งสองมักจะเริ่มต้นเล่นเพลงโปรดที่มิกเคยใช้จีบเลยาในสมัยหนุ่มๆ เสมือนเป็นการย้ำเตือนความทรงจำอันหวานชื่นในวันวาน เพลงที่เต็มไปด้วยความหมายและความทรงจำเหล่านั้นไม่เพียงแต่เติมความสุขให้กับเลยา แต่ยังกลายเป็นช่วงเวลาพิเศษที่ดึงดูดสายตาของคนในร้านให้หันมาฟังและยิ้มตาม เลยาเองนั่งมองสองพ่อลูกด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความรักและความภาคภูมิใจ เธอไม่เคยเบื่อเลยที่จะเห็นพวกเขาเล่นเพลงเหล่านี้ เพราะมันไม่ใช่แค่การแสดงดนตรี แต่เป็นการแสดงถึงสายสัมพันธ์และความรักที่อบอุ่น มิกเองก็มักจะเล่นเปียโนด้วยท่าทีจริงจังในตอนแรก ก่อนจะหยอดมุกหรือแสดงอารมณ์ขันเล็กๆน้อยๆให้เลยาอมยิ้ม ส่วนคาร์เตอร์มักจะเติมเต็มบรรยากาศด้วยเสียงร้องที่สดใสและเปี่ยมไปด้วยชีวิตชีวา พวกเขาใช้เวลาร้องเพลงและเล่นเปียโนสักพัก คนในร้านต่างสนใจครอบครัวนี้ เพราะดูเป็นครอบครัวที่เรียบง่ายและอบอุ่นมาก เมื่อจบเพลงทั้งสองมักจะได้รับเสียงปรบมือและคำชื่นชมจากผู้คนในร้าน คาร์เตอร์เองก็ยิ้มเขินเล็กน้อย ในขณะที่มิกโค้งขอบคุณอย่างจริงจัง หลังจากที่พวกเขาร้องเพลงและเล่นเปียโนกันเสร็จแล้ว ครอบครัวเล็กๆครอบครัวนี้ของพวกเขาก็จะมานั่งที่มุมโปรด และจะสั่งเครื่องดื่มและขนมโปรดปรานมาทานร่วมกัน หรือพูด หรือพูดคุยหยอกล้อและแบ่งปันช่วงเวลาที่เรียบง่ายแต่มีค่า เนื่องจากว่าพวกเขาได้รับความชื่นชอบอย่างมาก ทำให้ผู้คนนั้นสนใจพวกเขาอย่างมาก ก่อนจะกลับบ้าน เลยาชวนคุณพ่อและลูกของเขามาว่ายน้ำด้วยกันเพื่อผ่อนคลาย ส่วนมากกิจกรรมที่พวกเขาทำกัน พวกเขาจะทำร่วมกัน ไม่มีการแยกกัน หรือไม่มีการนั่งจับผิด นี่คือวิธีที่พวกเขาใช้เวลาร่วมกันในวันหยุด มันไม่ใช่กิจกรรมที่หรูหรา เป็นกิจกรรมธรรมดาธรรมดาที่ไปทั้งสวน ร้องเพลง เล่นเปียโน ทานอาหารร่วมกัน หรือการว่ายน้ำร่วมกัน แต่ทุกอย่างกลับเต็มไปด้วยความหมายและความรัก ความทรงจำเหล่านี้คือสิ่งที่จะติดตัวคาร์เตอร์ไปตลอดชีวิต สอนให้เขาเห็นคุณค่าของครอบครัวและความสัมพันธ์ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความอบอุ่นในทุกช่วงเวลาเล็กๆที่พวกเขามีร่วมกัน หลังจากใช้เวลาร่วมกันอย่างเต็มอิ่มในวันหยุด ครอบครัวของคาร์เตอร์ก็กลับมาที่บ้านของพวกเขาในช่วงเย็น บ้านของพวกเขาเป็นบ้านหลังเล็กๆในอพาร์ตเมนต์ที่เรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยบรรยากาศอบอุ่นที่สะท้อนความเป็นครอบครัวที่เข้าใจกันดี เมื่อเปิดประตูเข้ามาทุกคนต่างแยกย้ายไปนั่งพื้นที่ของตัวเองเพื่อพักผ่อนตามแบบที่แต่ละคนชื่นชอบ คาร์เตอร์เดินตรงเข้าห้องของเขาซึ่งเป็นห้องที่เต็มไปด้วยความเป็นตัวของตัวเอง ผนังห้องตกแต่งด้วยโปสเตอร์เกมและตัวละครที่เขาชื่นชอบ โต๊ะทำงานของเขามีคอมพิวเตอร์สำหรับเล่นเกม พร้อมด้วยอุปกรณ์ที่ครบครัน เขาเปิดคอมพิวเตอร์ขึ้นมาทันทีเพื่อเล่นเกมโปรดที่เขาติดอยู่ในช่วงนี้ การได้เล่นเกมสักสองสามรอบช่วยให้เขาผ่อนคลายและลืมเรื่องวุ่นวายเล็กๆน้อยๆในชีวิตไปได้ ในขณะเดียวกัน พ่อและแม่ของเขาก็เลือกที่จะพักผ่อนในห้องนั่งเล่น มิกมักจะนั่งเอนหลังบนโซฟาตัวโปรดพร้อมกับรีโมททีวีในมือ ส่วนเลยาก็จะตามมานั่งสมทบและนั่งดูหนังด้วยกัน พวกเขาเปิดรายการทีวีที่ชื่นชอบ ดูหนังหรือซีรีส์ด้วยกัน แล้วพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นระหว่างดูหนัง บางครั้งก็มีเสียงหัวเราะดังขึ้น เมื่อเนื้อหาในรายการหรือภาพยนตร์มันช่างตลกและถูกใจ สิ่งที่ทำให้ครอบครัวของคาร์เตอร์พิเศษไม่เหมือนใคร คือแนวทางการเลี้ยงดูที่พ่อและแม่ของเขายึดมั่นมาโดยตลอด ทั้งสองเชื่อว่าเด็กทุกคนควรมีอิสระที่เลือกทางเดินของตัวเอง และความสำเร็จในชีวิตไม่ได้วัดกันที่เกรดในสมุดพกหรือจำนวนรางวัลในชั้นวาง พวกเขาไม่เคยกดดันให้คาร์เตอร์ต้องอ่านหนังสือหรือทบทวนบทเรียนในวันหยุดเลย ทุกคนต่างมีชีวิตและสิ่งที่อยากทำเป็นของตัวเอง พ่อ มิก มักจะชอบนั่งอยู่บนโซฟาและดูทีวี แม่ของเขา เลยา มักจะชอบมานั่งพูดคุยเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดด้วยกันและดูทีวีร่วมกัน ส่วนคาร์เตอร์ แน่นอนชีวิตในวัยรุ่นของเขาคือการเล่นเกม การเลี้ยงดูแบบนี้ทำให้คาร์เตอร์รู้สึกว่าเขาได้รับความไว้วางใจจากพ่อแม่ และมันกลายเป็นแรงผลักดันให้เขาอยากทำสิ่งดีๆ เพื่อแสดงให้พ่อแม่เห็นว่าเขาเป็นเด็กที่พวกเขาภาคภูมิใจ แม้ว่าเขาจะไม่ได้ถูกบังคับให้เรียนหนัก แต่เขาก็ยังคงตั้งใจเรียน เพราะรู้ว่ามันสำคัญต่ออนาคตของตัวเอง และเป็นสิ่งที่เขาอยากทำให้พ่อและแม่ภูมิใจ ในทุกๆวันหยุดหรือแม้แต่วันธรรมดาแบบนี้ บ้านของคาร์เตอร์จะเต็มไปด้วยบรรยากาศของความเข้าใจ ความรัก และความไว้วางใจ ทุกคนในบ้านต่างเคารพพื้นที่และความต้องการของกันและกัน แต่ก็ยังพร้อมจะอยู่เคียงข้างและให้การสนับสนุนเสมอ เมื่ออีกฝ่ายต้องการ ความสุขเรียบง่ายเหล่านี้คือสิ่งที่ทำให้บ้านของพวกเขาเป็นสถานที่ที่คาร์เตอร์สามารถเรียกว่าบ้านได้อย่างเต็มภาคภูมิใจ คาร์เตอร์ ชีวิตในโรงเรียนของเขา ในโรงเรียนมัธยม คาร์เตอร์ถือว่าเป็นหนุ่มฮอตที่ไม่ว่าใครในโรงเรียนก็รู้จักเขา เขาเป็นที่จับตามองของเหล่าสาวๆ ทั้งรุ่นพี่ รุ่นน้อง และเพื่อนร่วมชั้น ด้วยใบหน้าที่หล่อเหลา คมเข้ม ผิวแทน สุขภาพดี และรูปร่างที่แข็งแรงที่มาพร้อมกับการเล่นกีฬาอยู่เป็นประจำ ทำให้เขากลายเป็นคนดังของโรงเรียนอย่างไร้ข้อกังขา ไม่เพียงแค่หน้าตาและรูปลักษณ์ที่โดดเด่น คาร์เตอร์ยังมีบุคลิกที่น่าหลงใหล เขาเป็นคน friendly มีนิสัยเข้าถึงง่าย ไม่ถือตัว และพร้อมที่จะช่วยเหลือคนรอบข้างเสมอ สิ่งเหล่านี้ทำให้เขากลายเป็นคนที่มีเสน่ห์และเป็นที่ชื่นชอบในกลุ่มเพื่อนและเหล่าสาวๆที่แอบปลื้มเขา อย่างไรก็ตาม แม้ว่าจะมีสาวๆมากมายเข้ามาหาหรือพูดคุยกับเขา ทั้งด้วยการแอบส่งจดหมายรัก ชวนพูดคุย หรือหาโอกาสใกล้ชิด แต่คาร์เตอร์กลับไม่เคยแสดงความสนใจในตัวผู้หญิงคนไหนเลย เขายังคงวางตัวสบายๆ แต่รักษาระยะห่างอย่างพอดี จนกลายเป็นเสน่ห์อีกอันหนึ่งของเขา ด้านการเรียน คาร์เตอร์ไม่ได้จัดอยู่ในกลุ่มนักเรียนหัวกะทิ หรือคนที่ผลการเรียนดีเด่นอันดับต้นๆของชั้น แต่เขาก็ไม่ได้ปล่อยให้ตัวเองสอบตก หรืออยู่ในระดับต่ำกว่ามาตรฐาน เขาเป็นคนที่มีความรับผิดชอบในระดับหนึ่ง แม้จะไม่ใช่คนที่มุ่งมั่นกับการเรียนมากนัก แต่เขาก็พยายามทำให้ดีที่สุดเท่าที่ตัวเองจะทำได้ คาร์เตอร์อาจจะดูเหมือนเป็นคนที่มีทุกอย่างพร้อม ทั้งรูปร่างหน้าตา นิสัยที่น่าคบหา และชีวิตในโรงเรียนที่เต็มไปด้วยความนิยมชมชอบจากเพื่อนๆ แต่ภายใต้ความ perfect นี้ เขาเป็นเพียงเด็กหนุ่มที่มีเป้าหมายและความฝันของตัวเอง ซึ่งยังต้องการค้นหาเส้นทางในชีวิต และเหนือสิ่งอื่นใด เขาต้องการใครสักคนที่เข้าใจในตัวของเขาจริงๆ มากกว่าจะชื่นชมเพียงเปลือกนอกเท่านั้น ในช่วงพักเที่ยง คาร์เตอร์มักจะมาทานอาหารที่โรงอาหารของโรงเรียน เขามักจะพูดคุยกับเพื่อนร่วมชั้นและเพื่อนต่างชั้น หรือแม้กระทั่งรุ่นพี่หรือรุ่นน้อง เขาไม่ได้สนใจว่าคนจะเข้าหาเขาอย่างไร แต่เขาสนใจแค่ว่าทุกคนมีมิตรภาพที่ดีต่อเขา แน่นอนทุกคนอยากคุยกับคาร์เตอร์ เพราะคาร์เตอร์เป็นหนุ่มฮอตของโรงเรียน และคาร์เตอร์ยังมีเสน่ห์มากมาย การเรียนในช่วงบ่ายเป็นวิชาวิทยาศาสตร์ คาร์เตอร์ต้องยอมรับเลยว่าเขาไม่ถนัดวิชานี้จริงๆ เพราะเขาไม่มีความรู้สึกชอบในด้านวิทยาศาสตร์เลย เขาชอบเกี่ยวกับศิลปะหรือการร้องเพลง เมื่อเสียงออดเลิกเรียนดังขึ้น เด็กนักเรียนส่วนใหญ่ต่างพากันรีบเก็บกระเป๋าและมุ่งหน้ากลับบ้าน แต่สำหรับคาร์เตอร์แล้ว ช่วงเวลาหลังเลิกเรียนถือเป็นโอกาสที่เขาได้ใช้เวลากับตัวเองและเพื่อนๆ พร้อมทั้งทำสิ่งที่เขามองว่าสำคัญและมีคุณค่าในแต่ละวัน คาร์เตอร์เลือกที่จะมาฝึกไวโอลิน เพื่อผ่อนคลายสมองนิดหน่อยก่อนที่เขาจะทำการบ้าน เขาใช้เวลาในการฝึกไวโอลินอยู่สักพัก เขาใช้เวลาฝึกไวโอลินอยู่สักพัก เพราะคาร์เตอร์ไม่ได้รีบร้อนกลับบ้านเหมือนเพื่อนบางคน เขาเลือกที่จะอยู่ต่อในโรงเรียน เพราะเขารู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดในการจัดการงานของตัวเองและความผ่อนคลาย ในระหว่างที่เขาฝึกไวโอลิน ก็มีเพื่อนคนอื่นและอาจารย์มาสนใจในตัวเขามากมาย เพราะเขานั้นเป็นหนุ่มที่เพียบพร้อมและเก่งในทุกด้านจริงๆ หลังจากฝึกไวโอลินเสร็จเรียบร้อย คาร์เตอร์มักจะไปมุมโปรดนั่นก็คือห้องสงบ พื้นที่ที่เงียบสงบมาก เมื่อมาถึงห้องสมุด คาร์เตอร์มักจะหยิบการบ้านและอุปกรณ์การเรียนครบชุด การทำการบ้านที่โรงเรียนช่วยให้เขามีสมาธิมากกว่าการทำที่บ้าน เพราะไม่มีสิ่งรบกวนอย่างโทรทัศน์หรือเสียงทีวี และคาร์เตอร์รู้ดีว่าถ้าเขากลับบ้านเขาต้องไม่อยากทำการบ้านแน่ๆ เพราะเขาต้องการที่จะเล่นเกม ห้องสมุดเป็นที่ที่คาร์เตอร์รู้สึกสบายใจ เขาชอบบรรยากาศเงียบๆที่ช่วยให้เขาจดจ่อกับงานได้ดีขึ้น และถ้าเขาเจอโจทย์ที่ยากหรือไม่เข้าใจ เขาก็สามารถขอความช่วยเหลือจากเพื่อนที่ยังอยู่ในโรงเรียนได้ในทันที คาร์เตอร์ใช้เวลาสักพักในการทำการบ้านของตัวเอง เพราะเขาจดจ่อกับการบ้านของเขา หลังจากทำการบ้านเสร็จ คาร์เตอร์จะเปลี่ยนชุดเป็นชุดกีฬา และค่อยๆเดินลงไปที่สนามหรือโรงยิมของโรงเรียนในชั้นล่าง คาร์เตอร์ไม่ได้เป็นนักกีฬาโรงเรียน แต่เขาเชื่อในการดูแลสุขภาพและเขาชื่นชอบการออกกำลังกายอย่างมาก การได้วิ่งเบาๆบนเครื่องออกกำลังกาย หรือบางครั้งเขาก็จะเล่นบาสเกตบอล หรือยืดเส้นยืดสายสักเล็กน้อย ช่วยให้เขาผ่อนคลายจากการเรียนทั้งวัน และยังทำให้เขารู้สึกสดชื่นและมีพลังงานมากขึ้น คาร์เตอร์ใช้เวลาในการออกกำลังกายสักพัก เมื่อถึงเวลาที่ต้องแยกย้ายกันกลับบ้าน คาร์เตอร์จะรู้สึกพึงพอใจที่เขาได้ใช้เวลาหลังเลิกเรียนอย่างคุ้มค่า เขาไม่เพียงแต่ทำการบ้านเสร็จล่วงหน้า ซึ่งทำให้เขามีเวลาเล่นเกมหรือทำกิจกรรมอื่นๆที่บ้านในช่วงเย็น แต่เขายังได้ออกกำลังกายและใช้เวลากับเพื่อนในแบบที่สร้างสรรค์และมีความสุข คาร์เตอร์กำลังเดินทางกลับบ้าน ชีวิตหลังเลิกเรียนของคาร์เตอร์จึงไม่ได้จำกัดอยู่แค่การเรียน แต่เป็นช่วงเวลาที่เขาได้เติมเต็มความสุขในหลากหลายมิติ ทั้งด้านการศึกษา มิตรภาพ และสุขภาพร่างกาย การเลือกใช้เวลาหลังเลิกเรียนอย่างมีความหมาย ทำให้เขากลายเป็นเด็กที่มีความสมดุลในชีวิต และพร้อมเผชิญกับทุกความท้าทายในวันใหม่ด้วยความมั่นใจและพลังบวก เมื่อกลับมาถึงบ้าน สิ่งที่เขาจะต้องทำแน่นอนคือ เข้าไปเล่นเกมอย่างแน่นอน ส่วนพ่อและแม่ของเขามักจะใช้เวลาที่มุมโปรด นั่นก็คือห้องนั่งเล่น เพื่อพูดคุยกันและและดูทีวีร่วมกัน หลังจากนั้น แม่จะเข้ามาถามคาร์เตอร์ว่าวันนี้การเรียนเป็นอย่างไรบ้าง ทุกอย่างโอเคไหม พวกเขาพูดคุยกันอย่างเป็นกันเอง โดยไม่ได้ถามถึงเรื่องเกรดหรือผลการเรียนมากนัก ส่วนพ่อของคาร์เตอร์ก็มักจะถามคำถามเดิมๆ เช่น วันนี้มีสาวหรือมีผู้หญิงเข้ามาคุยด้วยไหม หรือมีผู้หญิงเข้ามาจีบคาร์เตอร์บ้างไหม คาร์เตอร์มักตอบด้วยความสุขและยิ้มหัวเราะทุกครั้งที่พ่อถามเขาแบบนี้ หลังจากที่ทุกคนได้ผ่อนคลายและทำกิจกรรมของตัวเองเป็นที่เรียบร้อย เลยา แม่ของคาร์เตอร์ รับหน้าที่ประจำในการทำอาหารให้สองพ่อลูก เลยาถือว่าเป็นคุณแม่ที่เพียบพร้อมในหลายๆด้าน เธอทำอาหารอร่อยมาก เลยาใช้เวลาสักพักในการทำอาหาร ส่วนคาร์เตอร์และพ่อยังไม่จบในเรื่องการสนทนาและแลกเปลี่ยนสิ่งที่เจอมาในวันนี้ร่วมกัน เมื่อเลยาทำอาหารเสร็จเรียบร้อย เธอมักจะวางอาหารไว้บนเคาน์เตอร์ และเลยามักจะเรียกทุกคนมาทานอาหารพร้อมกัน บางครั้งคาร์เตอร์ก็อาจจะบ่นว่าเขายังไม่หิว เพียงเพราะเขาต้องการเล่นเกม เลยามักจะตะโกนเรียกหลายๆครั้งเพื่อให้คาร์เตอร์รู้ตัวว่านี่คือเวลาทานอาหาร คาร์เตอร์ตัดสินใจที่จะไปทานอาหารทีหลังพวกเขา จึงทำให้เลยาและมิกทานอาหารร่วมกันเพียงแค่สองคน แต่นี่ก็ไม่ใช่ปัญหา เพราะเขาไม่ได้มีกฎเกณฑ์ที่ว่าจะต้องทานอาหารพร้อมหน้ากันทุกครั้ง หรือต้องหยุดเล่นเกมและมาทานอาหารทันที พวกเขาขอแค่คาร์เตอร์รู้จักรับผิดชอบชีวิตตัวเองและไม่เป็นปัญหาให้กับคนอื่นหรือภาระให้กับคนอื่น คาร์เตอร์ใช้เวลาเล่นเกมสักพัก เขายังคงจริงจังกับการเล่นเกมอยู่เสมอ เมื่อเล่นเกมจนพอใจ คาร์เตอร์จะไปหยิบอาหารที่แม่ของเขาทำ เขายังไม่ทันชิมอาหาร แต่เขาก็บอกแม่แล้วว่า เป็นอาหารที่ดีมาก เขาภูมิใจในตัวแม่ของเขา คาร์เตอร์ใช้เวลาในการทานอาหารสักครู่ หลังจากที่เขาทานคนเดียว เขากลับรู้สึกว่าเขาเหงา เขาเลยมานั่งอยู่กับแม่เลยาที่ดูทีวีอยู่ คาร์เตอร์ทานอาหารไปด้วย พูดคุยกับแม่เลยาไปด้วย และเล่าเรื่องระหว่างวันวันนี้ ว่าเขาพบเจออะไรบ้าง และการทำการบ้านของเขา และวิชาที่เขาร่ำเรียน การพูดคุยเป็นไปได้ด้วยดี ไม่มีการทะเลาะ ไม่มีการกดดัน มีแต่ความผ่อนคลาย นี่คือคาร์เตอร์ เทอร์เนอร์ ที่ทุกคนได้เห็นไป คาร์เตอร์ค่อนข้างแตกต่างจากเจมี่มาก เจมี่จะถูกกดดันเสมอ ไม่มีความเป็นตัวของตัวเอง ไม่มีชีวิตที่ตัวเองอยากเลือก ต้องอยู่บนกรอบของพ่อและแม่ ส่วนคาร์เตอร์ เขาสามารถเลือกชีวิตของตัวเอง เขาอยากทำอะไรก็ตามที่เขาอยากทำ เขาได้ใช้ชีวิตอิสระ เขาได้รับความรักจากพ่อแม่ เขาสามารถเต้นออกไปเที่ยว หรือพูดคุยกับคนอื่นได้ตามที่เขาต้องการ โดยที่พ่อและแม่ไม่ตามไปด้วย โดยที่พ่อและแม่ไม่คอยจับผิด แต่สิ่งหนึ่งที่ยังอยู่ในใจคาร์เตอร์ คือ ถึงแม้ว่าครอบครัวของเขาสนับสนุนเขาทุกอย่าง แต่มีบางอย่างที่เขา แต่ก็มีบางอย่างที่มันยังอยู่ในใจของคาร์เตอร์ นั่นก็คือความฝันของเขาและสิ่งที่เขาชอบ เขาไม่กล้าบอกพ่อและแม่ของเขาในเรื่องสิ่งที่เขาอยากได้และอยากเป็น ถึงแม้ว่าพ่อและแม่ของเขาจะให้อิสระกับเขาเต็มที่ แต่เขาก็ไม่กล้าที่จะกล่าวออกไป เจมี่จะได้ใช้ชีวิตอิสระในสิ่งที่เขาต้องการหรือไม่ และคาร์เตอร์จะได้ทำตามความฝันของตัวเองหรือไม่ โปรดติดตามตอนต่อไป
And collect new eggs. I'm a farmer, it's what I do. I make food.